อุ้ย เต่าอะนะพี่ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่พี่น้อง เต่ามันมากินเห็ด สาวปูไม่เอานะพี่น้องนะ แต่ว่าถ่ายให้ดู สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับสาวปูนะ กับช่องตามติดชีวิตสาวปู หายเหนื่อยพี่น้องเอ้ย เดินมาหาเห็ดถึงเจอนะพี่น้องนะ แต่ไม่พามีดไม่พาอะไรมาเลย สาวปูต้องวิ่งจากท้ายสวนนะพี่น้องนะ กลับบ้านนะ ไปเอาถังเอามีดเอากล้องมาด้วยนะพี่น้องนะ เห็ดโคนนะพี่น้อง วันนี้เจอเห็ดโคน บ้านสาวปูเรียกเห็ดโคนดำนะพี่น้องนะ บางทีเขาก็เรียกเห็ดปลวกนะพี่น้องนะ หอบพี่น้องเอ้ย วิ่ง <laughs> ให้ลุงบ่าวมาหาให้ ลุงบ่าวว่าหาทั่วหมดแล้วไม่ออกนะพี่น้องนะ เกือบไม่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าสาวปูไม่มาเองนะ โรยพี่น้องเอ้ย นี่บานเลยนะ ไปค่ะ ไปเก็บเห็ดโคนกับสาวปูกันนะพี่น้องนะ ค่ะ ตามมาเลย นี่นะพี่น้อง หลายดอกอยู่ บานเลยนะพี่น้อง แต่ก็ยังเอาได้นะพี่น้องนะ เลือกเอา มันยังไม่โรยที ถ้าพรุ่งนี้นะว่าโรยพี่น้องเอ้ย อุ้ย ดู ดู เสียดายพี่น้องเอ้ย ลุงบ่าวว่าไม่เห็น อุ้ย ลุงบ่าวว่าไม่เงาะนะพี่น้องนะ นี่ถ้าสาวปูไม่มาอดเลย นี่จะมืดแล้วพี่น้องเอ้ย สาวปูทำเวลานะ เลยแค่วิ่งไปเอาถังพอเลย อุ้ย นี่มดเยอะพี่น้องเอ้ย มดมากิน ค่อยล้างเอานะ ไม่มีเวลาได้เอามดออกนะพี่น้องนะ อุ้ย เต่าอะนะพี่ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่พี่น้อง เต่ามันมากินเห็ด สาวปูไม่เอานะพี่น้องนะ แต่ว่าถ่ายให้ดู นี่เต่ายางตัวใหญ่เลยพี่น้องเห็นไหม ตัวนี้ประมาณเท่าไรละ 3-4 โลได้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ มากินเห็ดนะพี่น้องนะ สาวปูไม่เอาแต่ว่า อุ้ย แต่ว่าสาวปูขอนะเห็ด น้องเต่าไปกินใบไม้เอานะ ไปค่ะ เก็บเห็ดกันต่อ จะมืดแล้วรีบๆ พี่น้อง เต่าก็มากินนะเห็ด มดก็กิน อุ้ย มดคันเยอะพี่น้อง อุ้ย อุ้ย ลุงบ่าวไม่มาช่วยถอน อุ้ย เลือกแต่ดอกแข็งๆ พี่น้องเอ้ย เสียดาย เสียดาย เฮ้ย นี่ อุ้ย มดกัด โอ้ย จะถอนให้เร็วก็เร็วไม่ได้พี่น้องเออ มดกัด นี่ อุ้ย พอแล้วนะ อันนั้นมันจะโรยแล้วพี่น้องเออ สาวปูไม่เอานะ ไม่เอานะจ๊ะ อุ้ย เดี๋ยวปัดมดก่อน ลุงบ่าวว่าข้างในนู้นอยู่ในกอไผ่ก็มีพี่น้อง ของหรอยนะ ทั้งมดทั้งเต่าก็มาแย่งกันนะพี่น้องนะ คนด้วย อุ้ย มดคันก็เยอะ อุ้ย เหลือดอกดอกพี่น้องเออนี่ อุ้ย อุ้ย งัดไม่ออก ลุงเอ้ย อุ้ย กล้องด้วยนะ ที่ก็ชัน นี่ลุงบ่าวทำหักเลย นี่นะ อันนู้นละออกไหม เอื้อมไปดึงนะพี่น้องนะ ออกนะนี่ อุ้ย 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 นี่นะพี่น้อง ยังมีเลยไหมลุงบ่าวฝั่งนู้น
นี่
เอานี่ไป ไป นี่หมดแล้วใช่ไหมฝั่งนี้ โอ้ นี่ด้วยนี่ เหยียบแล้วเป้วะ แต่ไม่กล้ามาใกล้
มืดเลยพอเข้าข้างใน
นี่รอยเต่ามากินเนาะ หลายดอกแล้ว โอ้ย นี่หลุดดีเลย โอ้ย น่าเสียดาย เสียดายว่าไม่ได้ดอกตูมๆ นี่นะ นี่นะพี่น้อง โอ้ย เหงื่อทึกๆ เหนื่อย ยังมีอีกไหมลุง
โอ้ ตานู้นตานี้
โอ้ย เต่ากินไปหลายดอกเลยพี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้ว ไปแล้ว
ว่ามันเลยว่ามันกินจังหูไหม
ใช่ มันกินแล้วมันอิ่ม
นี่ก็มันกินอยู่นี่บ่าว
มันกินนะ เออ มันกินเลยมาเลย แต่เดี๋ยวมันมาได้
นี่ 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 เอา ถ่าย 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 อู้ นี่เหลือแต่เต่ากินแล้วพี่น้อง นี่ นี่ ของบ่าวถ่ายแล้วนี่ นี่รอยเต่ากินเพเลยพี่น้อง นี่ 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 อู้ ดอกใหญ่ๆ ฝั่งนู้นก็รอยมันกินหมดแล้วพี่น้องนะ นี่ มีอีกนะ อู้ แสดงว่าขึ้นรอบกอไผ่เลย นี่นะพี่น้อง ชัดไหมพี่ มืดมืดฮิตนะพี่น้อง โอ้ มันจะมืดแล้วเนี่ย ตี 6 กว่าแล้วมั้ง โอ้ มันจังโร ทิดหัว อุ้ย นี่พี่น้อง ตาดีเห็นแต่ดอกบาน ดอกตูมไม่เห็นเลย ตาพี่น้องนี่ดอกใหญ่มากๆ เลย เดี๋ยวถ้าปูเอาให้ดู อุ้ย นี่ นี่ ดูพี่น้อง อุ้ย ดอกก้านใหญ่มากเลยพี่น้อง
ไป
อุ้ย มดกินหมดแล้วมั้ง เนี่ย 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 ได้สักดอก มดกินหมดแล้วอะ นัวปีใต้เลยอะ มดกินหมดแล้ว มันดอกไม่สวยแล้ว ไม่เอานะพี่น้องนั่น นี่นะพี่น้อง นี่ พอได้แกงแล้วพี่น้องเออ อุ้ย มดก็ยังกัด ค่ะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะพี่น้องนะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มดกัดจ้า